คณะกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดงานหอเกียรติยศวุฒิสภา เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ที่บริหารงานโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม เป็นองค์กรที่เสริมสร้างคนดี มีคุณธรรม กตัญญูกตเวที ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย มีความเสียสละ จิตอาสา รักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ คนเก่ง มีความรู้ ความสามารถ และประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ คนกล้า กล้าแสดง กล้าเสนอ ร่วมปฏิบัติตนในสิ่งที่เป็นความดีงามให้เป็นที่ประจักษ์ สร้างโอกาสสู่สังคมเพื่อพัฒนาชาติไทยอย่างยั่งยืน ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเกิดแรงกระตุ้น แรงบันดาลใจในการประพฤติ การปฏิบัติตนให้เป็นคนดี คนเก่ง คนกล้า ในชุมชน สังคม และประเทศ เป็นตัวอย่างการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความเพียบพร้อม ทั้งความดี ความเก่ง และความกล้าควบคู่กัน และเพื่อให้องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ให้ความสำคัญต่อการสร้างและพัฒนาคนไทยให้เป็นคนดี คนเก่ง และคนกล้า ในสัดส่วนที่อัตราเชิงปริมาณ และคุณภาพสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ ผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม เข้าร่วมงานพิธีรับมอบโล่รางวัล องค์กรเกียรติยศ และโล่รางวัล องค์กรคนดี ประกอบด้วย นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ในนามของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม รับโล่รางวัล องค์กรเกียรติยศ จากกิจกรรม ยังสมาร์ท ยังทำดี สนับสนุนเด็กและเยาวชนให้กล้าทำความดี เห็นคุณค่าและประโยชน์ของการมีคุณธรรม จริยธรรม มีความพอเพียง วินัย สุจริต และจิตอาสาในการดำเนินชีวิต พร้อมส่งเสริมให้เยาวชนมีจิตสาธารณะ และขยายเครือข่ายเพื่อให้เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ตลอดจนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ เข้าใจบริบทของประเทศไทย รักษาและต่อยอดอัตลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่น นายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ในนามของกรมการศาสนา รับโล่2รางวัล ได้แก่ องค์กรเกียรติยศ และองค์กรคนดี โดยได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรเกียรติยศจากกิจกรรมมอบรางวัล คลิปไวรัลและภาพยนตร์สั้น สารคดีสั้น ดีที่ได้ทำ ผลงานสื่อสร้างสรรค์โดยนำคุณธรรมไปปลูกฝังค่านิยม จิตสำนึกให้คนในสังคมเห็นถึงความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรม และสร้างต้นแบบคนดีในสังคมที่ผลิตสื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมด้านจิตอาสา และสร้างแรงจูงใจในการทำคุณประโยชน์ต่อสังคม ได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรคนดีที่ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และหลักธรรมาภิบาล ปลูกฝังให้คนในองค์กรเป็นคนดี มีคุณธรรม เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน และมีผลงานในการบริหารงานอย่างมีคุณธรรม เป็นที่ประจักษ์ในสังคม โดยมุ่งส่งเสริมคุณธรรม อุปถัมภ์ศาสนา สืบสานรักษาศาสนพิธี เพื่อสังคมสงบสุขที่ยั่งยืน โดยผลักดันการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ผ่านโครงการ กิจกรรมต่างๆ เพื่อปลูกฝังทัศนคติและค่านิยม เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม แก่บุคลากร ชุมชน และสังคม พร้อมทั้งส่งเสริมวัฒนธรรมที่ดีงามต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน และสังคมไทยโดยรวม และนายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ในนามของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม รับโล่รางวัล องค์กรเกียรติยศ จากกิจกรรมมอบรางวัลปูชนียบุคคลด้านภาษาไทย ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ผู้ใช้ภาษาไทยถิ่นดีเด่น และผู้มีคุณูปการต่อการใช้ภาษาไทย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนไทยตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของคุณค่าภาษาไทย และส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้กับประชาชนทั่วไป หอเกียรติยศวุฒิสภา ถือเป็นโครงการที่สำคัญที่มุ่งสนับสนุนในเรื่องของการสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า และโอกาสสู่สังคม พัฒนาชาติไทยอย่างยั่งยืน กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน เพื่อสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคม และนำพาประเทศไทยให้พัฒนาต่อไป ตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรม ที่มีการขับเคลื่อนดำเนินงานตามแผนคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 มุ่งสร้างคนดี สังคมดี ตลอดจนดำเนินงานสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ สร้างเครือข่าย และสร้างบุคลากร ที่จะเป็นต้นแบบและเป็นคนดีออกสู่สังคมต่อไปในอนาคต อย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ อาทิ กิจกรรมอย่างสมาร์ท อย่างทำดี การขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมและพัฒนาต่อยอดเป็นสุดยอดชุมชนยนต์วิถี การประกวดสื่อสร้างสรรค์ หัวข้อ เรื่องดีๆที่บ้านฉัน ส่งเสริมให้คนในครอบครัวมีคุณธรรมจริยธรรม พร้อมเป็นผู้ผลิตสื่อส่งต่อเรื่องดีๆให้กับสังคม